TK กลับมาแล้วค่ะ Triumph Kingdom Bo Joyce ค่ะ
จ้า
ตอนเด็กๆเนี่ยแพลมีอัลบั้มเขาแบบเยอะมากแล้วสมัยนั้นนี่คือเป็นเทป
น้องจอยเนาะ อ๋อยังเป็นคาสเซ็ตอยู่
เลยเป็นเทปคาสเซ็ตเลยแล้วก็อย่าพอเวลาจะเลื่อนเพลงก็อาจจะใช้ดินสอหมุน
ดินสอ
หมุนแล้วเฟืองหักแม่ตี
หมุนอะไรอย่างนี้บ้าง
เฟืองมันมีหกแง่งอ่ะ แล้วจบข่าวนะ
จริงเหรอ
มันเปิดไม่ได้อีกเลยนะ
โอ้ใช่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 
เอาตายแล้ว
แพรไปซื้อเครื่องกอไหม
ต้องค่อยๆระวังต้องวันหลัง
เออกด fast forward ไหมล่ะเออ
ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าพี่ๆทั้งสองคนมีเพลงไหนของ TK บ้างคะที่รู้สึกว่ามันติดปากมันติดหูบ้างถ้าไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า
ถ้าไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าเพลงของทีเคเหรอ
อ่าฮะ
โอ้ยเราไว้หลายเพลงมากอันนี้ก็ได้
อะไรอ่ะ
ค่ะ
วัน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 ใครใคร
ใครๆก็หาว่าเธอน่าอ้วนหน้าอกหน้าใจหน้าท้องจับไปมีแต่ไขมันล้วน
ก็หาว่าเธอหน้าอ้วนหน้าอกหน้าใจหน้าท้อง ไขมันล้วน
เต้นเต็มที่มากไม่มีภาพเราขึ้น
ๆคน คนน้อยเต้นใหม่ค่ะคนน้อยคนนี้ชอบบอกให้ตัวเธอนั้นไปเลย
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ครับ
นี่แน่นอกนะนี่แน่นอก
เนี่ยหน้าอกหน้าใจหน้าท้องมีแต่ไขมัน
ล้วนๆ
เอ
ล้วนๆ
คนนั้น
อ
ถ้ามาเพลงนี้ของแพรตรงนี้เลยค่ะ
เพลงอะไรอีก
ลำบึกไปกับเท่านั้นไม่เห็นเขาหลอกว่าแฟนฉันไม่เห็นจะสักเท่าไร
เออเนาะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกเพลงช้าเพลงช้ามีไหม
ประมาณนี้
เพลงช้าเหรอ
โบจอยเพลงช้านึกออกป่ะ
นั่งมองใครๆเขาคู่กันในงาน
สนุกในงาน
เอ
เลี้ยง
เลี้ยง
อเป็นเพลงยุคโบจอยใช่ไหมยุคทีเค
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะร้องค่ะถ้าเกิดจะร้องเสียงแบบโบจอยต้อง ฉันทำได้เพียงมองเท่านั้น
อีกนิดนึงนางนาคแล้วนะ
คือ
เสียงเยอะไม่ได้ค่ะโบจอยต้อง
เปิดปุ๊บ แม่บอกว่าเปิดเต็มๆก็ได้ลูก แม่อยากฟังด้วยบอกแม่ค่ะหนูเปิดเต็มแล้ว
แต่ได้แค่นี้จริงๆ
แต่พี่เขาร้องไม่เต็มนะ
ค่ะ นี่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าของพักมวลต้องเพลงมันห้ามใจไม่ไหว จริงๆไม่
จริงๆ
ไม่ได้จริงๆ
ได้จริงๆ วันนี้ฉันขอพูดทุกสิ่ง
โอ้โหนี่แฟนพันธุ์แท้ว่ะ
ได้
ตัวจริง
แฟนพันธุ์แท้จริงๆค่ะหนูมีทุกอัลบั้มเลยและอยากจะบอกว่าชุดที่คุณจอยใส่
เออ
มีรูปอารูขึ้นมา
คุณจอยใส่เนี่ย รูปนี้นะคะ
สีม่วงอะเหรอ
สีม่วงในสมัยที่เขาจะทำเป็นประมาณ
สีม่วงสีม่วง
Merry Christmas อะไอสีม่วงเนี่ยแพลชอบถึงขั้นตอนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่เตรียมอุดมอะค่ะตัดชุดตามสีม่วงนี้เดะเลย
อ่า อ๋อ อ๋อเหรอ
เพราะอยู่สีม่วงแล้วคือกลายเป็นว่ามีจอยประมาณ 6-7 คนเนี่ยเป็น
เขาเป็นซันตาคลอสกับกวางเรนเดียร์นะ
ชุดนี้เลย อ๋อซันตาคลอสจากกวางเรนเดียร์
ใช่ กวางเรนเดียร์สีม่วง
แต่ชุดนี้อัลบั้มนี้นี่ที่ไปตรงนี่ป่ะแถวเยาวราชป่ะอะไรนะที่แบบถ่าย MV อ่ะ
อันไหนนะผ้า
อันนั้นผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมผ้าเช็ดคือแพลไม่ได้
อ๋อนั่นผ้าเช็ดหน้าหลังๆเหรอ
ชนะชุดนี้ล่างกลางล่าง
โอ้น่าจะชุดล่าง
อ๋อร่างกลางร่าง
กลาง
โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้ของแพลอีก
กลางคือหน้าหลัง
โอ๊ยไม่แพรวอย่าเข้าใจฉันผิดอย่าเข้าใจฉันผิด
นะ บทอยากเข้าใจฉันผิดฉันคิดอะไรอะไรไม่ต่างจากใจ
ชอบเต้นเร็วครึ่งบีท
พี่ก้องคะ ดูจังหวะหน่อยค่ะ
พี่ชอบเต้นแบบครึ่งบีท แต่ว่าเขาเป็นแบบ
เหมือนโดนไฟลวกอ่ะ
ยุคก่อน Girly Berry เลยนะ
ยุคก่อน Girly Berry ก่อน
จริง
Girly Berry มา
ที่แบบว่าใส่สั้นแล้วก็ตอนนั้นต้องบอกว่าพอออกมาตอนแรกก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ใช่ ใช
แล้วแพลว่าเขาสั้นแบบสั้นบนสั้นล่าง
่
ใช
จริงๆคือแบบว่า
่
คือเป็นยุคแรกที่เจ๊เบียบออกมาแบบด่าว่าศิลปินป่ะเป็นยุคแบบสาย
สั้นเลย
น่าจะก่อน
เดี่ยวอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็น
เป็นยุคสายเดี่ยว
เจ้าแม่แห่งยุคสายเดี่ยวคือเริ่มมาคนแรก
ใช่ คือ เขาแต่งตัวตามแนวเส้นศูนย์สูตรไงทุกอย่างมารวมตรงกลางเส้นศูนย์สูตร
อ๋ออ๋ออ๋อคืออากาศร้อนอะเนาะ
ไม่
เขตหนาวข้างบนกับข้างล่างไม่สนใจเราสนใจแค่เขตร้อนตรงตอนกลาง
อ๋อ อ๋อประหยัดผ้าด้วยว่า
ประหยัดผ้า
อ๋อประหยัดผ
งั้น เออ
แล้วมัน
เออเออ
มีคนหนึ่งที่เขาตั้ง status ค่ะ ตลกดีบอกว่าอยากรู้ว่าคุณทาราสมิธนะคะ บอกว่าคุณอยากรู้ว่าโบทีเคจัดฟันหมอไหน จัดตั้งแต่อย่าเข้าใจฉันผิดจนตอนเนี้ยก็ยังจัดต่อไปอ่ะ
น่าจะต้องทำรากฟันใหม่แล้วล่ะถ้าต้องจัดบ่อยขนาดนี้
ไม่โบบอกว่าใส่รีเทนเนอร์
อ๋อเป็นรีเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
ไม่รู้โบ
เป็น retainer ลวดไง retainer ลวดเดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่นะ
หรือโบบอกว่าไม่หรอกก็เป็น character
อ๋อ หรือเป็น character
เฮ้ยแต่บางคนเป็น
เนาะ
ใช
character จริงๆ
่
บางคนพยายามจัดอยู่เรื่อยๆแต่ต้องจัดแบบถูกต้องนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปจัดเถื่อนตามอนุสาวรีย์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินพี่จันบอกลวดไม่ได้ไปเอาลวด ลวดอะไรนะตากผ้าของแม่
ไม่
เอามาวาง
มาใส่
ได้ไม่ได้ไม่
เองไม่ได้
สนิมขึ้นนะจ๊ะ
ได้ เอ อนะฮะ
<laughs> เนาะอ่ะเมามอย
อ่ะ โอเคก็ต้องต้อนรับน้องจอยกลับสู่วงการบันเทิงแล้วก็ติดตามกันแว่วๆว่าปลายปีนี้มีใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ปลายปีนี้
คอนเสิร์ตเบเกอรี่
ปลายปีนี้คอนเสิร์ตเบเกอรี่ไง
ขอให้ขึ้นอยากไปดูมาก
เอ
ครับ
นะ
อนะอ้าวติดตามกันดูกันแล้วกัน
ค่ะ
ช่วงนี้ขอบคุณ
นะครับ
GMMZ นะครับครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียม
ครับ
028418888 ครับ
ช่วงหน้าแชร์หน้าวอลกันต่อสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
จ้ะ
กลับมาครับช่วง 2แชร์หน้าวอลครับ
ค่ะ
จ้า
ก่อนไป Facebook Comment ก่อนไปแชร์หน้าวอลขออันนึงแล้วกันนะ ซีซ่าครับเขาบอกว่าพีทพัชระแล้วก็พีคภัทรศยาชวนคุณมาร่วม Say Love Every Day ผ่านไดอารี่กับกิจกรรมออนไลน์ดีๆเพื่อตอบแทนความรักให้กับน้องหมาตัวน้อยของคุณนะครับก็บอกรักน้องหมาของคุณผ่าน Diary Love กับแคมเปญน่ารักน่ารักซีซ่า Diary of Love ก็นอกจากจะได้มีไดอารี่ออนไลน์เก็บไว้เป็นของตัวเองแล้วก็พิเศษผู้โชคดีแต่ละสัปดาห์รับไปเลยเป็น sampling จากซีซ่าแล้วก็พิเศษยิ่งกว่าสำหรับผู้ที่ตอบแทนความรักให้เจ้าตัวน้อยผ่าน Diary Love นะครับใครก็ตามส่งเข้ามาได้สวยสุดๆก็รับไปเลยไดอารี่เล่มจริงก็ตอนนี้เป็นไดอารี่ธีมวินเทจใครก็ตามเป็นเด็กแนวแนววินเทจพาสเทลก็คลิกได้เลยครับ www.facebook.com/caesarthailand ถึง 8 ธันวาคมนี้
คร
อืมัน้องหมา
บ
น้องหมาไง
น่ารักเชียว
น่ารักมาก
ตัวที่พีคอุ้มอยู่น่ารักมาก
ใช่
เออนะ
ตัวของพีพัชระไม่อาจจะไม่น่ารักเพราะว่าแถบบังอยู่อ๋อน่ารัก
น่า
นี่มาแล้ว
น่ารัก
รัก
มาแล้ว
แถบไปให้เลย
<laughs> อ้าวโอ
มา Facebook
ค่ะ
เค
คอมเมนต์กันนะจ๊ะถามว่าได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นทีไรท่าต้องมา
จ้า
อืม
มีอะไรบ้าง
แน่นอนเพลงนี้ส่งมาประมาณ80 ล้านคน
นั่นคือ
นั่นก็คือ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ
หัวใจ
แพลวชอบท่านนี้
จังหวะนี้เรารู้ว่าทำได้จริงๆ
ไม่ขอใจแลกเบอร์โทร
โอ้ยผมสะบัดใส่หน้าเบาๆดีดีดี
โอ้โอ้โอ้ย แล้วเพื่อนแพลวค่ะ ถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกันแล้วมีเพลงนี้ขึ้น มันจะรออยู่ท่อนหนึ่งท่อนเขาเรียกว่าท่อนก่อนฮุกมันจะเบอร์โทรอื่นจะไม่ใช่
ท่อนไหน
บอกมากัน
แต่ไม่โทรแต่เบอร์นี้ฉันได้ยินเสียงใจบอกว่า
นี่จะได้ยินเสียงเธอบอกว่า
ตอบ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 อุ๊ย
ตรงนี้แหละ
กำลังเข้าสู่บริการ
คือท่อนนี้มันชอบมากมันต้องรอเก็บท่อนนี้ค่ะ
ท่อนนี้ ต้องรอเก็บจริงๆแต่ดังจริงเพลงเนี้ย
อ๋อ ดังมากชอบดูตอนนี้ที่มันพักครึ่งตอนแข่งวอลเลย์บอลน่ะ
อ๋อสองสาวนั้นแล้วหลังๆเขาชวนมาเป็น5สาวเลยนะ
อ๋อ
เอาเป็นห้าสาวเหรอ
Spice Girl นะ มีเพื่อนมา
ท่านกำลัง
แล้วทีมงานที่จัดงานก็รู้พอพักเสร็จปุ๊บเปิดเพลงนี้ให้
เหรอ เปิดเลยจ้า
ต้องให้นางเต้น
กล้องเตรียมซูมนะ
เป็น character เลยอ่ะ
แล้วพวก สตาฟโค้ชอะไรของทีมอื่นก็ถ่ายคลิปนะฮือฮา
น่ารัก ต้องคือแบบหญิงลีดังไปเลยอ่ะ
จริง
แล้วก็ดีใจค่ะ
มีเพลงอื่น
เพลงอื่น
นี่จ้ะ จำท่าเต้นเพลงนี้กันได้หรือเปล่า
เพลงอะไร
อาเจเน
อ่ะเด
เด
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 มาดูเดมาเดดูมามาแล้ว
เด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 
บูเกียบูดีดีดี
ต้องขาควายด้วยอ่ะ เพลงนี้ไม่เคยร้องทันเอาจริงๆ
เอ
ค่ะ
ก็ตามไปอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
กังนำสไตล์
โอเปิดกังน้ำใส
อ๋อกังนัมสไตล์
นะต้องเต้นได้ทุกคนจริงๆ
เออนะฮะ
ค่ะ
อ่ะฝั่งนู้นมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีแบบ พกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วย
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ตีกระเป๋าตีกระเป๋า
เนี่ย พกเมียมาด้วย
พกเมียมาด้วยเหรอ
ก้นตีกระเป๋า
เหรออ๋อ
แอบมาแค่นี้พกเมียมาด้ว
หลัง
เอ
คุณอยู่ญาติ
ย แล้ว
อ
เยอะ
ก็ ติงนางนางตังนิงอะชะเอิงเอิง
ชะเอิงเอิง
เต้นไงอ่ะ
เขาเต้นอย่างนี้ใช่ไหม
เอย
เต้นยังไงอ่ะ
อย่างนี้ปะ
ติงนางนางตังนิงไงนะอย่างนี้ป่ะ
ไอ้ยะ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ติงตังนิง
ติงนางนางตังนิง
อ๋อ
อะชะเอิงเอิงเอ้ยทำไมแพลวเน้นลูกทุ่งล่ะ
ชะเอิงเอิงเอย จริงๆไม่รออ๋อ
อยู่ดีๆก็เป็นธีมลูกทุ่งอะ
พี่รุ่งสุริย
อ๋
อะไรแบบนี้
า
อ
มี เพลงสลัดของพี่มอสค่ะโอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัด
ถูกสลัดสลัดสลัดใจหายโอ้ยใจหายเรื่องอย่างนี้ไม่ทันตั้งตัว
ใจหายละใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันแต่งตัวไอ้ที่ค่ะฉันเดินผ่าน
เดินทางก็สะบัดสะบัดสะบัด
โอ้ย กล้ามเนื้อข้อต่อไขข้อต้องดีมาก
ใช่ ใช่ใช่ต้องดี
แต่ถ้าเต้นเพลงนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องอะไรนะไขข้อกระดูกหมอนรองกระดูกเพราะว่าหินปูนถูกขจัดหมดแล้วเพราะเราใช้เยอะมาก
อ๋อ
ดูจากก่อน
อ่ะ โอ้ย
มีไหมฝั่งนั้น
ฟังพี่จัดมีอะไรบ้างคะ
มีออสแอดอะไรเนี่ยออสแอด
ออสแอดออส
ออส
ไง
แอดพี่
แอดออสแอด
ออสแอดเหรอ
เท่งออสแอด
อ๋อเขาบอกว่าเป็นเพลงประจำชาติเลยออสแอดเนี่ย
เอาประเทศไทยเปลี่ยนเพลงประจำชาติแล้วเหรอคะ
นั่นดิ
ไม่เพราะว่าออสแอดเนี่ยเขาเอาทำนองมาจากทำนองเพลงที่จะเปิดก่อนเข้าเพลงชาติ
อ๋อเหรอ
อ๋อตื่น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 
นั่นแหละ มัน
เต้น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 อ๋อ
ตื่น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 
ก่อนที่จะมีเสียงระฆังอ๋
ใช่
กริ๊ง
อเอานี่มีคนส่งเพลงชาติมาด้วย
กริ๊ง ค่ะ
บัวลอยตามงานต่างๆเนี่ยเพลงขึ้นท่ามาเลยปืนก็มามีดก็มาดาบก็มา
พี่ไม่อยู่แล้วไปแล้วล่ะ
เออพระเจ้าตากพระเจ้าตากไง เออ
เยอะแยะเลยอ่ะ
เออเยอะมากเลย
คือวันนี้ Facebook คอมเมนต์เยอะมากเลยอ่ะ
เยอ
เยอะมากเยอะ
เต็มหมดทุก
ะ
มาก
แผ่นเลยอ่ะ
อ่ะ
อืม
เพียงไก่ย่างค่ะไก่
ไก่
ไก่ย่างถูก
ย่างถูกเผ
ย่าง
เผาเต้นกันทุกคน
า
อ่
แน่นอนนะจ๊ะ
อือหือ
านะ
นายยังส่งมาเยอะๆเลย
อ่ะ ส่งมากันได้อีกนะครับของนวันนี่เสื้อนาดาวนะแล้วก็หมวกจาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนนะจ๊ะ
จ้า
ค่ะ
อ่ะมาแชร์หน้าวอลกันต่อ
เออ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับชาวหอ
อืม
ชาวเด็กหอทั้งหลายหรือคนที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรอย่างนี้นะจากคุณพลอยสู้ๆพลอยซ่าซ่าแหมชื่อสู้ซ่ามากนะจ๊ะเขาแชร์กระทู้จากพันทิปมาพันทิปนี้เขียนโดยคุณวันเดอร์คอสโมนะ
อืม อืม
บอกว่าบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่กับความผิดพลาดในการทำอาหารของคนอยู่หอ
เออมันยังไงล่ะ
ปกติอยู่หอบางคนก็ไม่ค่อยทำซื้อกับข้าวถุงเอาแต่ถ้าทำคนนี้ทำแล้วเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเมื่อเช้าวันนี้เองปกติแล้วเราจะตื่น6โมงแต่วันนี้ตื่นสาย8โมงเช้ากะว่าจะทำอาหารแล้วก็แวะไปล้างหน้าแปรงฟันพอออกมาจะได้เสร็จพอดีก็เลยอุ่นข้าวกับทำไข่ในไมโครเวฟหลายคนทำนะ
ใช่ อืม อืม
พอเอาเข้า2รอบมันก็ยังไม่สุก
อื
คราวนี้ใจร้อนแล้วค่ะบิดไฟไปที่แรงสุดแล้วก็ตั้งเวลาเผื่อไว้เยอะๆคือบิดแล้วก็ตั้งแบบไม่ได้ดูแล้ว
ม อืม อ่า
ก็กะว่าแปรงฟันเสร็จออกมาก็กดหยุดเอาละกันแล้วมันจะได้สุก
อือหือ
อ๋อ
สักที
ค่ะ
อ๋อ
ประเด็นคือลืมตัวค่ะแปรงฟันเพลินไงเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้แปรงเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 นาทีอันนี้เติมเองนะนะนาง
อืม อืม
อือหือ
ก็แปรงเพิ่มใช้ที่ครอบอาหาร ลืมใช้